สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการไปขุดเหมืองกันครับคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้นอย่าเสียเวลาครับ เข้าไปรับชมเกมกันเลยครับ ของอยู่ไหนกันนะ <laughs> เดี๋ยวต้องใช้เดี๋ยวต้องใช้นี้เดี๋ยวมีเสียงตรงนี้มันมีถ้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับ มันมีเสียงร้องจากอะไรก็ไม่รู้ เป็นเสียงร้องน่ากลัวจะจัดเดี๋ยวได้มาแค่แปดอันเองเหรอครับ พี่จะขี้งกไปไหนครับพี่ครับทุกคนครับผมต้องเตรียมของนะครับในการที่จะไปลงเหมืองนะครับ ทุกคนต้องเตรียมขวานนี้ไม่ต้องไปมั้งคุณครับจะเอาไปทำไมเดี๋ยวไม้ก็ไม่มีอีก <laughs> โอ้โหโคตรจะลำบากเอาไม้อยู่นี่ครับมองไม่เห็นเฉยตายังบอด ตานี่บอดจะจัดผมจะทำเป็นที่ขุดเพิ่มนะครับทุกคนครับเพื่อที่เราจะไปลงเหมืองกันนะครับ วันนี้เพื่อจะได้ถ่านมาเยอะกว่า <laughs> กว่าเดิมครับทุกคนครับขออนุญาตเก็บคงเก็บของเดี๋ยวไปเก็บนี้ทำไมมันยังใช้ยังใช้ได้อยู่พี่นี่ชอบกดผิดตลอดด่าตัวเองตลอดเดี๋ยวผมต้องการถ่านเดี๋ยวผมผมว่าผมเก็บนี้ไปก่อนครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปดู <laughs> ไปดูทำลงทำเลครับทุกคนครับว่าว่าจะมีที่ที่ลงเหมืองเมื่อกี้ผมจำได้นะเดี๋ยวไปนอนนอนก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เล่นเล่นแป๊บเดียวมืดตลอดโอ้โหไม่เคยสวงสว่างให้ผมสักที ผมจำได้ว่าเหมืองอยู่แถวนี้ครับ <laughs> ตอนนั้นเราเกือบตกไปตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้น่าจะมีของดีนะครับพี่ครับมีของดีผม <laughs> เถอะนะครับคุณครับเดี๋ยวต้องทำทางลงสวยๆนะครับเพื่อที่จะเป็นเพื่อที่จะเป็นอันนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นเดี๋ยวจะเลยแล้วแป๊บกั้นเลยแป๊บ <laughs> จะเลยทุก อี พี เลยกั้นก่อนครับทุกคนกั้นแป๊บนะครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตขุดตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนครับโอเคครับสวยครับพี่ครับสวยพี่สวยพี่สวยจะจัดครับคุณครับ ตรงนี้เลยครับทุกคนครับตรงนี้เดียวคุณนี่ชอบหล่นมาตลอดเลยเนาะ <laughs> ทุก อี พง อี พี อี พี เดียวก็หล่นมาคุณจะหล่นมาอะไรนักหนาครับคุณครับเดี๋ยวข้างล่างมีอะไรเดี๋ยวจะทำ <laughs> ต้องทำทางดีด้วยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะทำแบบนี้แหละครับถือว่ามันเป็นทางขึ้นทางลงแล้วนะครับ <laughs> ไม่เอาจะปักดีไหมเอ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะเจอถ่านในเหมืองครับทุกคนเดี๋ยวไปตัดไม้แป๊บนึงนะครับเอาเท่าที่มีดีกว่า <laughs> ครับคุณผู้ชมครับอย่าไปโลภเดียวจำเออตรงนี้ครับเอาเท่าที่มีครับไปไปตัดมาเท่าที่มีก็พอครับ <laughs> ไม่อยากใช้เยอะไม่รู้ใช้ทำไมเยอะเยอะยงเยอะเดี๋ยวจะพูดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไม่อย่านะครับรอเล่นครับไม่มีคันตกกันอะไรทั้งนั้นครับคุณครับไม่ได้กินหรอกครับไม่ได้ดงไม่ได้แดกผมหรอกครับทุกคนครับช็อตนี้ครับอย่านะครับพี่ครับข้างล่างมีถ่านครับคุณครับขออนุญาตลงไปแบบดีดีๆได้ไหมพี่แป๊บหนึ่งครับต้องทำแบบสวยๆครับทุกคนครับเวลาเราลงมารอบสองเราจะได้แบบมีทางลงที่ดีนะครับทุกคนแล้วอย่าโลภนะครับเดียวจะใช้แค่จะใช้แครอทขุดเฉย <laughs> โคตรจะมึนคนคนนี้ต้องขุดไปข้างล่างก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมีใยแมงมุมตรงนี้ได้ไงครับพี่ครับโอ้โหคุณครับอย่าเพิ่งมีใยเดี๋ยวปิดตรงนี้ <laughs> ปิดก่อนครับเดี๋ยวข้างล่างมีของไม่ดีแน่นอนกลัวกลัวจะจัดกลัวทุก อี พี เดี๋ยวขอขุดถ่านก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวพังง่ายจะจัดโอ้โหคุณคุณจะรีบพังไปไหนครับอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อนไม่ได้หรือไงครับตรงนี้น่าจะมีเป็นเหมืองรถไฟหรือเปล่าครับผู้ชม เดี๋ยวจะลิ้นพันกันอีกแล้วเดี๋ยวนี่เป็นเหมืองนะครับใช่ไหม หรือคิดไปเองใช่ด้วยครับโอ้โหโคตรจะโชคดีโชคดีจะจัดครับผู้ชม อี พี นี้ยังไงก็ได้ได้ชื่อ part แล้วครับทุกคนลงเหมือง <laughs> ลงมงเรื่องเหมืองเลยบอกตั้งแต่เดี๋ยวแบบอย่านะครับจะตกอีกแล้วตกทุก อี พี ตกตลอดไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบตกตลอดไม่เคยระวงระวังอะไรกันทั้งนั้นเดี๋ยวขออนุญาตขุดแป๊บนึงครับคุณผู้ชมรีบไหมครับถ้ารีบผมจะตัดให้นะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแต่ผมว่าคุณผู้ชมไม่รีบหรอกมั้งครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะครับคุณผู้ชมผมไม่อยากตัดอะไรทั้งนั้นครับขี้เกียจตัดแล้วครับเดี๋ยวจริงผมเล่นไปเดียวตรงนี้โอ้โหบ่นอยู่แหละไม่ไม่ได้ดูเลยว่าตรงนี้มีอะไรติเอาตีตรงนี้ออกก่อนครับประมาณนี้ครับคุณครับอย่าเด้อ ตรงนี้ครับโอ้โหเดียว ทำไมเป็นอย่างนี้ครับพี่ครับเป็นอย่างนี้ได้ยังไงประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นทางตรงนี้ครับผมจะลองเข้าไปสำรวจหน่อยนะครับคุณผู้ชมว่าข้างในมันมีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำอันนี้เพิ่มได้ไหมพี่ก่อนจะเข้าไปครับคุณโอ้โหตรงนี้มีใยแมงมุมด้วยครับทุกคนผมเล่นโหมดอะไรวะดูแป๊บดูแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งครับผมเป็นโหมด normal ครับเราเอาเป็น normal เอา hard ไม่น่าไหวนะคุณผู้ชมตรงนี้มีน้ำได้ไงก็ไม่รู้มีน้ำเฉยครับพี่ครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่ครับขออนุญาตต่อก่อนนะครับคุณครับ จะลงเหมืองแต่เจออะไรก็ไม่รู้ แป๊บนึงครับเดี๋ยวต้องอุดน้ำใช่ไหม <laughs> พี่ครับอย่าเดี๋ยวกดกดผิดตลอดไม่กดผิดกดไม่โดนนะคุณเดี๋ยวอะไรกันทุกทีสองเดี๋ยวไปใช้เดี๋ยว <laughs> โคตรจะมึนเลยมึนจะจัดต้องตีตรงนี้ออกนะมันวางไม่ได้มันบังผมอะพี่บังผมทำไมครับเดี๋ยวผมไม่อยากไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวหลง <laughs> หลงทางขึ้นมาในชิปหายจะจัดทุกคนครับตรงนี้มีเหล็กด้วยครับตรงนี้มีทางไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงนะครับมีอะไรไหมครับพี่ครับเดี๋ยวมีทางไปอีกหรอครับไม่ไปนะเอาตรงนี้ก่อนนะทุกคนขออนุญาตขุดเหล็กแป๊บนึงครับทุกคนไม่รีบหรอกมั้ยไม่น่ารีบอะถ้ารีบจะทำคลิปทำไมก็ไม่รู้ แป๊บนึงนะครับทุกคนครับขอขุดเหล็กตรงนี้ก่อนครับ เอาเอาเอาไว้สามอันนะครับทุกคนเพื่อจะลืมเพื่อลืมทางกลับนะครับพี่ครับผมเป็นคนขี้ลืมด้วยทุกคนตรงนี้มีใยแมงมุมอีกแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวรางรถไฟนี่มันมันจำเป็นมันยังไม่จำเป็นมั้งครับทุกคนผมไม่อยากเก็บไปครับเดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันเนาะเพราะรางรถไฟเราจำได้ครับรางรถไฟนี้ยังไงเราก็เดี๋ยวทำไมตรงนี้มันกว้างจะจัดไม่ไปได้ไหมเดี๋ยวขอไปสำรวจทั่วๆครับทุกคนครับตรงนี้มีเหล็กอีกแล้วเหล็กเยอะจะจัดจะเยอะไปไหนพี่ครับถือว่า เมื่อกี้บ่นว่าจะมาหาเหล็กยังยังบ่นอีกว่าเหล็กเยอะอะไรของผมพูดอะไรก็ไม่รู้ช่างมันครับคุณผู้ชมครับพูดมั่วตลอดพูดทุก อี พี พูดจนเสียงหงเสียงแหบไปหมดแล้วครับทุกคนต้องขออภัยนะครับในในในการที่พูดมากไปหน่อยครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเลยครับ โคตรจะมึนเดียวมีการลงมีการร้องกันเกิดขึ้นเมื่อกี้ได้ยินเสียงแมงมุมร้องนะครับไม่รู้ว่าพี่เขาจะร้องทำไมนะครับตรงนี้มีทางลงอีกครับคุณครับทางตรงนี้เนาะจำไว้ตรงนี้เก็บไปด้วยครับทุกคนเผื่อไปทำเป็นเบ็ดตกปลาได้นะครับกับอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบ็ดตกปลากับเขาเรียกเป็นธนูหรือเปล่าครับเออน่าจะธนูนะครับทุกคนตรงนี้มีถ่านครับขอขุดถ่านแป๊บนึงครับทุกคนครับ เก็บไว้อันหนึ่งครับทุกคนเราจะไม่เอารางรถไฟนะผมสัญญากับตัวเองแล้วครับว่าจะไม่เอารางรถไฟเฮ้ยแต่แต่มันทำอย่างนี้ได้ไม่หรอคือเราตีไปแล้วก็มาวางเหมือนเดิมได้ โอ้โหจะจะขี้งกไปไหนผมนี่เดี๋ยววางไว้ก่อนครับทุกคนครับอย่าไปเอาไปครับเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตรงนี้มีอีกแล้วครับเหล็กก็เยอะจะจะเดี๋ยวไปตีไปตีเฉยตีทำไมก็ไม่รู้มือนี่ชอบลั่นจะจัดตรงนี้เก็บได้เอานี้ก็ห่วงยายแมงมุมกว่ากว่าเหล็กอีกเดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณครับผมพูดจนลิ้นพันไปหมดแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนะครับโอ้โหเยอะจะจัดพี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณจากหัวหัวใจจริงๆเลยครับคุณครับเหล็กเยอะก็ยิ่งดีครับทุกคนอย่างใน อย่างในยังไงเราก็น่าจะต้องใช้ในภายภาคหน้าครับผมว่าผมจะสร้างบ้านเป็นบล็อกเหล็กอะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะสร้างแบบเป็นสีสันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วอยู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็ดีนะครับยังไงเราก็จะเราจะได้ทำฟาร์มเหล็กได้นะครับโดยที่เราจะมี เอ็น พี ซี เป็นเหยื่อล่อนะครับตรงนี้มีอะไรไหมครับเดี๋ยวทางกลับตรงไหนทางกลับทางทางนี้ครับทางกลับทางนี้เนาะ จำไว้ก่อนพี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทางกลับทำแบบนี้ไว้ครับทุกคนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจำไว้ครับทางกลับครับผมเป็นคนขี้ลืมครับทุกคนต้องขออภัยด้วยครับทุกคนครับตรงนี้มีทางไปไหม <laughs> ไม่มีด้วยแล้วให้มาทำไมไม่รู้คุณต้องไปหาทางข้างหน้าครับคุณผู้ชมครับว่าจะมีอะไรไหมครับตรงนี้ผมจำได้นะครับพี่ครับ <laughs> จะมาดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมได้ยินเสียงได้ยินได้ยินได้ยินเสียงสลามเอ้ยตรงนี้มีน้ำเหรอได้ยินเสียงสลามอะครับทุกคนครับอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยโคตรใกล้เลยใกล้มากใกล้จะจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเลยครับคุณครับมาแอบอะไรแถวนี้โอ้โหดวงดีจะจัดอย่างเดี๋ยวอย่านะครับพี่ครับอย่าอย่ามีตัวเยอะอย่าอย่าแยกร่างครับโอ้โหใช้แยกร่างแยกเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าอย่าใกล้อย่ามาอย่ามาขอลายเส้นผมอย่ามาอย่ามาเดี๋ยวเบี้ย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  โอเคครับทุกคนครับน่าจะตายกันหมดแล้วครับพี่ครับอย่าลุกมาครับอย่าลุกมาลงมาหลอกหลอนกันเลยครับคุณครับอยู่ตรงนั้นแหละครับ เหล็กนี่เยอะเยอะจะจัดเยอะจนผมพูดจนเหนื่อยไม่รู้จะพูดอะไรนักหนาเดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับทุกคนครับตรงนี้สวยครับยังไงก็คุณจะเยอะจัดๆเลยนะครับพี่ครับมีอีกไหมครับไม่น่ามีนะครับทุกคนครับไปต่อดีกว่าครับตรงนี้ทางกลับทางกลับเป็นบันไดนะครับเดี๋ยวจะเลยแล้วแป๊บนึงครับคุณผู้ชมกั้นไว้ได้อีกแล้วครับโอ้โหคนคนนี้กั้นกั้นเลยเก่งจัดๆตรงนี้เป็นทางไปไหนหรอครับพี่ครับ มีทางมีการเดี๋ยวตรงนี้มีเหล็กอีกแล้วเหล็กนี่มันเยอะเนาะคุณผู้ชมขอเป็นเพชรได้ไหมพี่พี่ครับอยากได้เพชรนะครับผมจะไม่ลง Nether นะทุกคนครับไม่อยากลงนรกแล้วครับไม่ไหวจริงๆครับมีแต่พี่ Enderman ก็อยู่ตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเดี๋ยวเราก็ต้องลงมา เมื่อกี้บอกจะไม่ลงเดี๋ยวยังไงก็ต้องลงครับเดี๋ยวมันตันตันเฉยมาตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางทางกลับบ้านตรงนี้เนาะโอเคครับจำไว้ครับความจำดีเป็นเลิศนะครับตรงนี้เหล็กเยอะขอไปดูข้างหน้าครับเผื่อเดี๋ยวมีการร้องกันเกิดขึ้นผมก็ทำทำนี้ก่อนครับทุกคนมันหมดแล้วครับ ผมว่าผมต้องขุดตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนครับขอขุดแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหพี่โคตร jump scare โอ้โห อย่านะครับอย่านะครับอย่าเบียสวยครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งครับจังหวะนี้แตกหนึ่งเลยครับตรงนี้มีอีกครับคุณครับมีเยอะจะจัดมีอย่างเยอะมีมีแค่นี้เหรอเดี๋ยวโอ้โหมีน้อยเดี๋ยวอุ้ยอย่าอย่าอย่าพี่พี่ใจเย็นครับพี่ครับอย่านะครับคุณครับเดี๋ยวโอเคครับแตกสองครับคุณครับสวยเดี๋ยวตรงนี้ทางเดิมไม่ใช่หรอ เดี๋ยวตรงไหนอะตรงนี้ที่ไหนครับพี่มีลาวงลาวาด้วยเดี๋ยวขออนุญาตไปดูข้างบนที่เดิมก่อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีลาวาใช่ไหมครับมีลาวาได้ยังไงครับพี่ครับอยู่ดีก็มีลาวาเฉย ผมว่าไม่ใช่ทางเดิมครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันมีลาวาได้ไงก็ไม่รู้น่าจะเป็นทางนี้มั้งครับคุณผู้ชมผมมืดแล้วครับคุณครับอย่าเพิ่งมืดนะครับผมจะไปดูทางลาวาก่อนนะครับคุณผู้ชมตรงนี้เดียวพี่บี้พี่บี้วิ่งโคตรไววิ่งไวจะจัดอย่านะครับเบียร์อย่านะครับคุณเตี้ยเดี๋ยวตรงนี้ไปได้ผมว่าผมต่อตรงนี้เลยดีกว่าเนาะทุกคนผมต่อตรงนี้ผมเดินได้ไหมเดินเดินได้เนาะขี้สงสัยจะจัดจะขี้สงสัยไปไหนคุณเนี่ย คุณเนี่ยคุณเนี่ยใครเอ่ยก็ไม่รู้พูดมั่วจะจัดแป๊บหนึ่งครับต่อแป๊บหนึ่งครับคุณครับอย่านะครับอย่ามาตรงนี้ได้ยินเสียงลาวาครับขออนุญาตอุดก่อนนะครับเดี๋ยวอย่ามาใส่ผมนะครับพี่ครับ หมดไหมเอ้ยสวยครับ ถือว่าดีถือว่าดีงามครับคุณครับผมไม่ได้ไปลึกสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปทางลาวาครับทุกคนครับทางนี้เก็บเก็บไว้ก่อนเนาะทางนี้เก็บไว้แป๊บหนึ่งอย่าเพื่อนครับเดี๋ยวหิวอีกแล้ว หิวตลอดเดี๋ยวกินอันนี้เลยก็ได้ครับคุณผู้ชมครับกินเนื้อซอมบี้ก่อนเลยก็ได้ครับมันเป็นเนื้อเดี๋ยวขออ่านมันใกล้ๆนะครับ มันน่าจะเป็นเนื้อซอมบี้แหละครับทุกคนครับผมก็ไม่รู้เนื้อเป็นเนื้อเน่าใช่ไหม เดี๋ยวพี่บี้เดี๋ยวมีกล่องมีมีกาชาปองนะครับทุกคนครับมีพี่บี้สองตัวครับพี่บี้ยานะครับพี่บี้ครับยาครับเดี๋ยวตกไปเลยครับคุณครับคุณครับยาเบียสวยครับตรงนี้ตรงนี้ตีได้นะครับคุณครับสวยครับผมรู้สึกมันมีควันเหรอตรงเนี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นควันขึ้นนะครับคุณครับ ข้างล่างไปได้ครับตรงนี้มีการเดี๋ยว โอ้ โหคุณผู้ชมครับตรงนี้เราเราน่าจะทำเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มซอมบี้ได้ครับมาเก็บเวลเดี๋ยวขอโอ้โหมีการจะปองสามก้อนเดียวมามาไม่หยุดไม่หย่อนคุณนี่ยังยังไงครับผมครับเบียร์สวยครับพี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะผมขออนุญาตลุ้นกล่องก่อนนะครับทุกคนครับ โอ้โหเกลือจะ เกลือครับทุกคนผมว่ายังไม่ค่อยเกลือนะเพราะว่าเราได้เป็นเป็นเกาะมานะเป็นเกาะผมว่าน่าจะก็ยังไงก็เกลืออยู่ดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหไม่ได้เอาขวานมาอีกไม่เป็นไรครับ ตีเอาตีเอาก็ได้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกล่องที่สองนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้แล้วครับกาชาปองครับ โอ้โหเกลือปะเนี่ยเกลือเกลือจะจัดอย่างเกลือมาเปิดกาชาปองเฮียเกลือทุกทีไม่รู้จะเกลือไปไหนทุกคนครับกล่องที่สามเดี๋ยวเดี๋ยวอีกกล่องนึงไปไหน อยู่นี่มองไม่เห็นอุ้ยกล่องนี้ไม่เกลือครับทุกคนมันคืออะไรครับอันนี้ไม่เคยเห็นนะครับทุกคนครับเป็น enchant นะครับอันนี้เป็นเมล็ดอะไรครับเมล็ดฟักทองหรือเปล่า เป็นเมล็ดอะไรสักอย่างครับ <laughs> คุณผู้ชมครับอันนี้ยังไม่รู้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเราจะเอารางรถไฟไปไหมครับรางรถไฟผมว่าผมยังไม่เอาไป <laughs> ยังไม่เอาไปนะครับคุณผู้ชมนี่ขนาดยังไม่เอาไปนี่เก็บ <laughs> เก็บมาเฉยเก็บมาทำไมเดี๋ยวผมผมวางก่อนนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่ต้องใช้ครับเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มเอาทีหลังก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> อย่าบ่นกันเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตมาฟาร์มเวลตรงนี้สักพักครับแป๊บนึงครับคุณผู้ชมครับเอาแค่นี้พอแล้วมั้ง <laughs> พี่ครับอย่าเอาเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับผมว่าประมาณเวลเก้าน่าจะพอพอแล้วมั้งครับคุณผู้ชมครับอุ้ยตรงนี้มีมีก็ลืมมาฟงมาฟาร์มมีนงมีน้ำ <laughs> มีน้ำตลอดเลยพี่โอ้โหพี่จะมีน้ำอะไรเยอะขนาดนั้นครับคุณคุณพี่ครับคุณพี่ชมคุณพี่แชมป์เดี๋ยวจะเล่นมุกนี้แล้วมุกนี้ไม่มีคนหาแล้วครับคุณครับ <laughs> อย่าเล่นครับเดี๋ยวขออนุญาตขุดตรงนี้แป๊บนึงนะครับทุกคนครับเพราะว่าต้องการทานอย่างยิ่งเลยครับคุณครับถ้าเยอะจะจัดตรงนี้ผมว่าผมแวะมาฟาร์มได้ครับ <laughs> ถ้าหลังไมค์นะครับจะแวะมาฟาร์มเวลสักหน่อยครับคุณผู้ชมที่จริงมันขุดมันก็ <laughs> มันขุดหินมันขุดนู่นขุดนี่มันก็ได้ไม่หรอที่จริงไม่จำเป็นก็ต้องมาฟาร์มก็ได้มั้งคุณผู้ชมทุบทิ้งเลยไหม ผมว่าไม่ทุบดีกว่านะ <laughs> เก็บไว้ก่อน ประดับไว้แล้วกันครับคุณผู้ชมครับ อย่างน้อยเราก็ปักไฟแล้วมันไม่น่าเกิดนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้แป๊บนึงครับ ขอกระโดดเก็บ โอ้โห พี่จะ พี่เดี๋ยวไม่มี เอาไม่กี่บาท <laughs> นึกว่ามีอีก นึกว่ามีอยู่ ไม่มีแล้ว ไม่มีเฉย แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมครับ ขอขุดอีกแป๊บ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันอีกรอบครับ เดี๋ยวไปตีอะไรตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวพังเฉยแป๊บนึงครับ เอาอันใหม่มาเลยครับคุณครับ ตรงนี้ของเยอะจัดนะครับคุณผู้ชมดูของหมดสิครับ มีทั้ง มีอะไรก็ <laughs> มั่วไปหมด ต้องไปยืมฟาร์ม เอ็น พี ซี หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวตรงนี้ไปได้นะครับพี่ครับ เดี๋ยวจำ <laughs> จำไม่ได้เลยไงว่ามันตัน คุณนี่มึนอีกแล้ว ไปกลับก็ได้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปไอ้ตรงที่มืดๆครับที่มันใหญ่ๆแล้วกันครับคุณผู้ชม ตรงนี้ยังไม่ลง <laughs> ยังไม่อยากลง เดี๋ยวทางไหนว่าจะ เดี๋ยวทางนี้ใช่ไหม จำไม่ได้เฉย ทางนี้ไม่ได้ไปครับคุณผู้ชมขอแวะทางนี้แป๊บนึงแล้วกันนะครับ ขอ <laughs> หิวตลอด หิวทุก อี พี ถ้าไม่กินก็ตายสิครับ คุณจะเดี๋ยวตรงนี้มีทางลงเฉย ลงไหม แล้วไปทางขวางนะคุณผู้ชม ตรงนี้มีอะไรไหมครับ เดี๋ยวจะเลยแล้วแป๊บนึง <laughs> ตรงนี้มี มีกล่องอีกแล้วครับคุณผู้ชม มีคาชาปองครับ เปิดเลยแล้วกันครับ เกลือไหม <laughs> ไม่น่าเกลือนะอุ้ยไม่เกลือครับคุณผู้ชม เพราะว่าได้ถ่านเยอะ เฮ้ยมันเป็นถ่านผมหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันถ่านผมไม่ใช่เหรอ ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เก็บไปก่อน เดี๋ยวมีสลามครับ ได้ยินเสียงสลามด้วยคุณผู้ชมครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวตรงไหนอะ แป๊บนึง <laughs> ผมใส่หูฟังก่อนครับทุกคน แล้วก็ใส่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ข้างล่างหรือเปล่าครับ กลัวไป โอ้ยเห็นแล้วครับ เจอแล้วครับ พี่ครับ อย่าแอบอย่าซุกซ่อนครับ คุณครับ คุณอย่าเบี้ย คุณเบี้ย คุณอย่านะเบี้ย เบี้ย สวยครับพี่ครับ โคตรจะอ่อนอ่อนเดี๋ยวทางกลับอยู่ <laughs> เมื่อกี้เรามาจากทางไหนแป๊บหนึ่งนะ ผมขอ reset แป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้มาจากทางนี้นะครับเนาะคุณเนาะ <laughs> ทางนี้มีทางไปครับจะเป็นน้ำนะครับ ผมจะพยายามเช็คทุกซอกทุกมุมนะครับ ตรงนี้พี่น้ำครับอย่าพึ่งนะครับ <laughs> พี่น้ำ โอ้โหเรียกอะไรพี่หมดทุกอย่างตอนนี้ ตรงนี้มีทางเหรอครับ คุณเป็นผมต้องทำทางต่อไปแบบทุกคนเพื่อที่แบบเพิ่มความสวยงามนะครับทุกคนครับ <laughs> เพิ่มความสวยงามให้ลูกพี่ก็เดียวหมดอีกหมดเฉย หิว <laughs> หิวอีกแล้วเพิ่งกินไม่ใช่เหรอครับคุณครับ ทุกคนครับกินเนื้อซอมบี้ไปนะครับเพื่อที่ประหยัดช่องนะไม่ใช่ไม่ใช่ประหยัดช่องประหยัดของเนี่ยแป๊บนึงครับเหมือนได้ยินเสียงแมงมุมร้องนะครับ ทุกคนครับโอ้โหพี่แมงมุมมาเดี๋ยวมีให้ฟาร์มอีกแล้วกูเดี๋ยวคุณมีพิษใช่ไหมตัวนี้มีพิษครับทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงมันมีพิษมันมีพิษ มันร้ายมันร้ายคุณอย่าแป๊บนึงครับคุณอย่าพึ่งนะครับแป๊บมีสลงสลามเฉยเกิดไหมอยากเกิดนะครับคุณครับอย่านะครับพี่ครับตัวนี้มีพิษสีมันแปลกๆเดี๋ยวไปอยู่อะไรข้างบนครับคุณครับคุณเนี่ยอย่าเบียคุณอย่าโอ้เกิดไหมครับเบียสวยครับผมได้ยินเสียงสลามแล้วโอ้โหทำไมไม่ <laughs> ตรงนี้แยงมุมเยอะจะจัดครับคุณครับ เดี๋ยวเสียงสลามอยู่ไหนอะครับพี่เฮ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวชิป มามาเอาของอย่างไว้เดียวจำทางไม่ได้เมื่อกี้เราไปจากทางนี้นะครับคุณผู้ชมครับใช่ไหมใช่ไหมพี่ครับเดี๋ยวจำทางไม่ได้เฉยพี่อย่าพึ่งนะครับอย่าทำแบบนี้กันได้ไหมครับ เมื่อกี้ทางไหนครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจำได้ไหมผมจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เฉยพี่ครับชิปหายความจำไม่ดีด้วยบอกคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมไม่เชื่อ คุณผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวเมื่อกี้ยายแมงมุมใช่ไหมครับคุณตรงน่าจะทางนู้นนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมไปหาของแป๊บนึง <laughs> จำของไม่ได้ของอยู่ตรงไหนเมื่อกี้มันเป็นอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้ตายนะทุกคนผมเมื่อกี้ผมแหลกอะ <laughs> แหลกเฉยอ้างแหลกแล้วคุณนี่ชอบอ้างเดี๋ยวจำทางไม่ทุกคนผมหาแป๊บนึงครับหาจำไม่ได้เฉยมันอยู่ไหนเมื่อกี้ผมวางตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วผมก็เดินไปข้างหน้าแล้วตรงนี้ก็เป็นเดี๋ยวพี่ครับอย่าเพิ่งนะคุณนี่ตลอดเลยตรงนี้ครับทุกคนเจอแล้วครับอย่านะครับโอ้โห เจอของกลับมาไม่เป็นไรครับทุกคนผมคิดว่าผมจะเล่นแบบไม่ตายนะทุกคนเดี๋ยว มันโหดอะมันโหดจะจัดเดี๋ยวไฟ ไฟอยู่นี่ใช่ไหมครับพี่ครับผมปรับเป็นระดับโหมดยากนะครับคุณผู้ชมครับมันเลยโหดคุณผู้ชมดูนี่ไม่เชื่อให้ดูเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นโหมด hard เลยนะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมต้องดูนะครับผมปรับเป็นโหมด hard เมื่อกี้ผมจะฟาร์มซอมบี้ครับคุณผู้ชมครับเลยเลยปรับเป็นโหมดยากชิบหายหาเรื่องให้ตัวเองเฉยว่าจะเล่นแบบไม่ตายแล้วตายเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใส่เสื้อก่อนครับขนาดเสื้อยังเอาไม่อยู่ creeper แม่งระเบิด <laughs> อย่างแรงแรงจะจัดอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ทิ้งไปก่อนแล้วกันคุณครับอย่าเพิ่งนะครับพี่ครับตรงนี้เก็บได้ไหม โอ้โหพี่แป๊บนึงครับอันนี้ไม่อยากได้เลยคุณผู้ชมวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฝากไว้ก่อนพี่ครับตรงนี้ก็ไม่เอาครับผมไม่ได้มาเอาไม้ครับพี่ครับพี่ได้ยินเสียงสลามร้องนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าครับ เดี๋ยวขุดเหล็ก <laughs> ขุดเหล็กแป๊บขออนุญาตขุดเหล็กก่อนนะครับทุกคนครับขออภัยด้วยครับที่ตายนะครับผมว่าจะเล่นแบบไม่ตายแล้วแต่ว่า มัน <laughs> เมื่อกี้ทำไมไม่สู้น่าจะสู้ไปเลยเนาะคุณผู้ชมนะผมไม่น่าแบบเลี้ยวหันลงหันหลัง <laughs> หันหลังไอ้ซอมบี้จะกระโดดขึ้นแม่งติดเฉยขออภัยอย่างเดียวมีกาชาปองอีกนะให้สุ่มอีกแล้วขออนุญาตเปิดกาชาปองก่อนนะครับทุกคนครับจะเกลือไหมครับ น่าจะยังไม่ค่อยเกลือนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมว่าอุ้ยไม่เกลือครับมีแอปเปิลเพิ่งเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวของเต็มอันนี้ อืมอันนี้ทิ้งไปแล้วกันครับคุณผู้ชมครับอันนี้มาเลยครับ <laughs> เอาของดีๆไว้ก่อนเนาะเอาของดีๆไว้ก่อนโอเคครับตรงนี้มีเหล็กเลยครับเดี๋ยวผมไปหาไปหาอะไร <laughs> ไม่รู้จะไปหาอะไรเดี๋ยวเดินไปเรื่อยก่อนครับคุณผู้ชมครับ มีอะไรให้ฟาร์มอีกไหมพี่ครับที่จริงผมเดี๋ยวจำทางกลับไม่ได้นะเดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันครับขออนุญาตขุดก่อนนะครับทุกคนครับแป๊บนึงครับมามาฟาร์มใยแมงมุมแป๊บก่อนจะไปห่วงของจะจัดช็อตนี้ห่วงโคตรๆเดี๋ยวแป๊บนึงติดอะไรไม่รู้หูแมงมุมแมงมุมก็เยอะจะจัดพี่ครับจะเยอะไปไหนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์แมงมุมแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่ามีไหมไม่มีหรอกมั้งไม่มีครับเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึงนะครับ ติดเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ครับอย่านะครับดาบพังคุณผู้ชมชิบหายแล้วผมเอาทำโต๊ะคราฟไว้ไม่ใช่หรอไม่ได้ทำหรอกครับไม่เป็นไรครับทุกคนครับผมว่า ขอขุดอีกนิดแล้วกันห่วงของจะจัดห่วงทุก อี พี เดี๋ยวได้ยินเสียงสลามอีกนะทุกคนผมต้องทำกล่องผมต้องทำผมผมต้องทำโต๊ะคราฟก่อนนะครับทุกคนครับไม่งั้นไม่รอดแน่เลยครับคุณผู้ชมต้องทำโต๊ะครับแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับใจเย็นนะครับเล่นในเล่นในจอยมันจะเลื่อนยากนิดหนึ่งเดี๋ยววางตรงนี้เลย <laughs> วางเลยแล้วกันต้องทำดาบครับไม่งั้นไม่รอดแน่ๆครับช็อตนี้ครับคุณครับตรงนี้ของเต็มแล้วทำไมไม่เก็บอะครับพี่ครับของไม่เต็มเนาะได้ยินเสียงสลามครับแถวนี้ครับคุณผู้ชมครับผมว่าเดี๋ยวตรงนี้ <laughs> ตรงนี้มีให้ฟาร์มเยอะครับขออนุญาตเคลียร์พี่พี่แมงมุมก่อนนะครับพี่ครับแย่นะครับคุณอย่าเพิ่งเกิดแป๊บนึงครับปากเรียบร้อยครับไม่น่าเกิดแล้วเดี๋ยวไม่มีนะ ระวงระเวงตลงตลอดเวลาตรงนี้ของจะเต็มหมดแล้วพี่ครับอย่าเพิ่งเต็มนะครับขอโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากไหนพี่ครับจากไหนครับพี่ยิงทะลุแมงมุมเหรอครับฮัลโหล คุณครับโอ้โหยิงทะลุเหรอพี่ครับอย่าไม่จริงใช่ไหมพี่ ไม่ไม่จริงเดี๋ยวมีการยิงเกิดขึ้นอีกแล้วครับคุณผู้ชมเขายิงจากไหนครับเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขุดก่อนยิงไปช่างมันไม่กลัวจะขุดแป๊บนึงขออนุญาตเอาของแบบฟูลเลยแล้วกันครับอยากได้ของแบบเยอะๆจะจัด เดี๋ยวตรงนี้มันบังเลี้ย คุณนี่ตลอดเลยนะพี่เดี๋ยว มันเดี๋ยว อืมผมว่าผมต้องทำลายแล้วเปล่าคุณผู้ชมเดี๋ยวมัน ห่วงของไม่อยากทำลายของครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมันใกล้เกิน เดี๋ยวใกล้เกินไปใกล้เกินไปพี่ครับเบียร์พี่โอ้ยเยอะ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 จัดเฮ้ยแมงมุมพิษหรือเปล่าอย่าอย่าอย่าแป๊บนึงครับอย่าแอบหลังสักอย่าอย่าโอ้ยมันเกิดพี่เฮ้ยจะคูขออภัยด้วยครับทุกคนครับมันเกิดได้ไงมันเกิดอย่าเบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ นี่ก็นี่ก็ทุกคนเอฟเฟกต์มาไม่ทันครับกลัวจะจัดเดี๋ยวเลือดไม่รีสักทีครับพี่ครับอย่านะครับคุณครับมองไม่เห็นหรอครับลืมเห็นนะครับพี่ครับเชิงแวบไม่เห็นนะครับคุณครับลืมเห็นเนาะพี่มองไม่เห็นมันมองมันมองไม่เห็นผมอย่าอย่าเบียร์มันมองไม่เห็นผมอะครับทุกคนครับอย่านะครับไม่โดนครับอย่าครับเอามาดิครับคุณครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดผมติดผมติด แตกแน่ๆ ว่าว่าจะเล่นแบบไม่ตายนะคุณเนี่ยมันก็ติดใยแมงมุมครับต้องขออภัยด้วยครับผมไม่ได้ตายนะทุกคนคือมันมันเนี่ยพี่คนนี้เขาตลอดเลยอะโอ้โหพี่ครับอย่าอย่าเพิ่งนะครับคุณครับแป๊บนึงครับทุกคนมันถือดาบสองดาบได้ไหมที่จริงผมต้องทำกำบังครับแต่ว่าทุกคนรู้ไหมที่จริงผมไม่ได้ตายนะทุกคน <laughs> คือมันบั๊กนะครับทุกคนมันเป็นที่เกมครับต้องโทษเกมครับ <laughs> เดี๋ยวจะโทษเกมตลอดเลยคุณนี่แป๊บนึงครับที่ขุดภายไหนครับพี่ครับพี่มาใกล้ๆผมดิครับผมจะได้จ้วงพี่ง่ายๆครับคุณครับเดี๋ยวยายแมงมุมนี่เกิดตลอดเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งปีนอะไรนักหนาเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นหรอกครับลืมเห็นเนาะลืมเห็นอย่าเบียอย่าลงมาครับคุณครับวันนี้จะได้ได้ทำคลิปเดียวมาใกล้เกินใกล้มากเบียสวยครับ <laughs> จบสักทีนะคุณเนาะคุณจบสักทีเนาะคุณเนาะจบกันสักทีคุณกับผมเนี่ยคุณนี่มันหลายรอบมากเลยนะครับคุณครับ แป๊บนึงครับเดี๋ยวดาบหายไปไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระเด็นอะไรไปตรงนู้นกันหมดต้องทำดาบเพิ่มครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปโต๊ะค้าเมื่อกี้อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นเขาไม่เห็นหรอกครับทุกคนผมจำได้ <laughs> ไม่เห็นก็บ้าแล้วพี่ครับอย่าอย่าเบียร์หุ้ยมันเยอะเกินทุกคน ไวเลยไวเลยไวเลยให้ไวเลยให้ไวเลยคุณคุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นลืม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 เบียร์เฮ้ยเขาไม่ตีผมอะครับทุกคนผมสัมผัสได้นะครับเดี๋ยวไม่ไม่ตีก็มั่วแล้ว เดี๋ยวพี่มาจากไหนพี่ผมปักไฟแล้วแหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบียติดเห็นไหมมันติดพิษมันขี้โกงไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้มันแปลกๆครับทุกคนมันเกิดได้ไงวะ เดี๋ยวจะตายแล้วจะตายรอบที่สามรอบหน้าจะไม่มีการตายกันเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับเชื่อผมแค่ไว้ใจผมครับทุกคนมันเป็นแค่การแสดงครับที่จริงผมเล่นเก่งกว่านี้ <laughs> เยอะเก่งตรงไหนวะคุณ เดี๋ยวอวยตัวเองทุก อี พี ไม่เคยจะโกงไม่เคยจะเก่งเดี๋ยวตรงนี้มีทางลงครับทุกคนครับ <laughs> อย่าไปเยอะอย่าไปลึกเตือนตัวเองแป๊บคุณอย่าไปลึกนะครับคุณเดี๋ยวจำทางไม่ได้ มาเก็บของก็จำทางไม่ได้อยู่แล้วครับคุณครับตรงนี้มีทางไปครับทุกคนครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขุดตรงนี้ก่อนขุดตรงนี้แป๊บหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวกระโดดไม่ขึ้นเฉยมีทางไหม <laughs> เดี๋ยวไว้วันหลังเนาะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมไว้ฟาร์มวันหลังแล้วกันตรงนี้แผ่นซีดีที่จริงแผ่นซีดีไม่รู้จะทำอะไรนะครับทุกคนเก็บมาก่อนแล้วกันงกของเดี๋ยวขออนุญาตขุดถ่านแป๊บนึงครับทุกคนครับพี่มาตึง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 อะไรตรงนี้ครับพี่ครับพี่ท่านครับเบียร์ไม่เกิดมีลูกมีลูกเบียร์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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึงครับ ทำทำไมวะเหนื่อยจะจัดโอ้โหได้สลามอย่างเยอะครับพี่ครับถือว่าดีเลยครับทุกคนครับ ถือว่าคุ้มค่ากับการเหนื่อยเอฟเฟกเอฟเฟกเอฟเฟกมาจากไหนมีแต่เอฟเฟกเอฟเฟกกระจงกระจายจังหวะนี้ถือว่าคุ้มครับในการทำเอฟเฟกนะครับเมื่อกี้ขุดถ่านได้สักพักหนึ่งครับแล้วก็เดินลงมาเพิ่งมาเจอพี่รามนะครับพี่รามเยอะจะจัดเลยครับทุกคนแถวเนี้ยครับทุกคนครับผมว่าน่าจะเดี๋ยวของเราเยอะนะ <laughs> เยอะมากนะครับทุกคนครับดูเหล็กครับมีห้าสิบกว่าก้อนเลยนะครับทุกคนครับไม่ได้โม้ <laughs> ไม่ได้โกหกนะทุกคนถ้าโกหกนี่บ้านไฟดับได้นะครับไฟดับดับหนึ่งนาทีพอนะครับอย่าดับหลายนาทีนะครับผมเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น เดี๋ยวจะโม้อะไรนักหนาเนี่ยอันสุดท้ายครับพี่ครับสวยครับเดี๋ยวคุณครับย่าครับย่าแป๊บนึงนะครับคุณครับสวยครับพี่ครับสวยจะจัดสวยมากสวยที่สุดครับคุณคุณสวยโคตรๆ <laughs> เดี๋ยวเหมือนไม่มีอะไรพูดอะพูดไปเรื่อยตลอดเวลามาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับต่อไปเมื่อกี้ผมเจอเหล็กนี่นี่ไงครับพี่เหล็กครับ ปาก <laughs> ขาดไม่ได้ครับพี่เหล็กครับขออนุญาตเก็บให้หมดนะครับคุณครับผมจะถล่มเหมืองนี้ให้มันจนไปเลยข้างหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวจะเลอแป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวอั้นแป๊บนึงครับ เดี๋ยวครับมาครับตรงนี้มีอะไรไหมครับ มี มีจุดเกิดอีกแล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตตีตรงนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมตรงนี้จุดเกิดเยอะจะจัดเยอะโคตรๆเดี๋ยวเบียร์เยอะมากๆเลยเนาะพี่พี่เนาะพี่เนาะพี่ถึงว่าเกิดอะไรกันเยอะกันแยะกันแถวนี้ครับคุณครับตรงนี้ขุดได้ครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมมาอีกแล้วมุกนี้นี่มาทุก อี พี ตรงนี้มีทางขึ้นเหรอครับเฮ้ยมันเป็นอะไร <laughs> เป็นทางขึ้นนี่ โอเคครับขุดเหล็กครับอย่าไปสนใจครับขุดเหล็กเสร็จแล้วจะได้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพครับคุณผู้ชมครับผมว่าของนี้น่าจะพอแล้วมั้งครับ <laughs> พี่ครับจะเอาเยอะไปไหนตรงนี้ไปได้ครับผมจะไม่ทำลายพวกตรงนี้นะครับทุกคนครับเก็บให้มันเป็นความสวยงามครับคุณผู้ชมครับ ไม่ทำลายอะไรทั้งนั้นครับตรงนี้ อืมของเต็มครับทุกคนต้องทิ้งไม้ใช่ไหมครับเพราะว่า <laughs> อย่างน้อยก็ดีครับยังมุมเก็บไว้เยอะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาฟาร์มทีหลังครับเวลาเราอยากได้ธนูใช่ไหมครับธนูก็ดีนะครับทุกคนเอาไว้ฆ่าเอาเอาไว้ทำฆ่ามังกรแล้วกันคุณผู้ชมครับตรงนี้มีอะไรไหมพี่ <laughs> พี่ครับผมว่าคลิปนี้น่าจะยาวพอสมควรนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมว่าผมขุดตรงนี้เสร็จผมจะเดินกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนครับน่าจะพอได้แค่เดียวติดอะไรเนี่ยติดอีกแล้วโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนทุกคนครับ กลับกลับแบบสวัสดิภาพครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวปักไฟตรงนี้ก่อนเนาะ <laughs> มันมืดแล้วมันเราต้องจำไว้ครับว่าแถวนี้เป็นถิ่นเรานะครับคุณผู้ชมครับถิ่นผมนะครับใครอย่ามานะครับ <laughs> เดี๋ยวอะไรคุณตรงนี้เนี่ยคุณครับโอ้โหแล้วผมลงมาได้ไง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ครับอย่ามีบงมีบั๊กกันเกิดขึ้นเล่นทีไรมีบงมีบั๊กตลอดเดี๋ยวทางขึ้นอยู่ทางนี้ครับคุณครับอย่านะครับพี่ครับอย่ามีอะไรมาสะกิดคนดังนะครับอย่ามาสะกิดอย่ามาขอลายทรงเดี๋ยวติดอะไรก็ไม่รู้ติดตรงนี้เฉยเดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ยโตโตแล้วครับทุกคนโตเฉยไม่อยู่กี่วันก็ไม่รู้เป็นลงเหมืองเป็นเป็นปีคุณผู้ชมขออนุญาตคัดแยกคัดแยกของกันนะครับคุณผู้ชมเพื่อเพิ่มความสวยงามผมจะไม่สร้างบ้านบนดินแล้วครับคุณผู้ชมครับมันเสี่ยงต่อจิตใจผมจะจัดประมาณนี้นะครับพี่ครับเปิดได้ไหม <laughs> ไม่น่าเปิดเอ้ยไม่เอาไม่ได้ผิดผิดแผนเดี๋ยวขวานมีใช่ไหมมีครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตย้ายก่อนนะครับคุณผู้ชมไม่น่าตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ไม่น่าได้จริงๆครับได้ก็เวอร์แล้วเปิดได้มั้งต้องเป็นกระจกนะเดี๋ยวของเต็มอีกแล้วขออนุญาตเก็บเรียงของก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยอย่าพึ่งดิพี่จะวางอะไรตลอดเวลาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไปปลูกไอ้ต้นนี้ก่อนผมอยากรู้มันคืออะไรนะครับคุณผู้ชมครับต้องไปต้องไปปลูกข้างบนใช่ไหมพี่ได้ครับจัดให้คุณเลยครับคุณครับพูดกับตัวเองตลอดเดี๋ยวขออนุญาตนอนนอนสักคืนนะครับคุณผู้ชมครับ เช้าขึ้นมาทันตาเห็นอุ้ยตรงนี้น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมไปตีเลยเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมถือว่าดีครับที่มันเก็บแบบนี้ <laughs> มันน่าจะ ติดกันได้นะคุณผู้ชมครับผมว่านะครับ <laughs> ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคุณครับเดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมตอนผมเดินมาผมโดนเดี๋ยวไปตีอีกแล้วผมเดินมาเดี๋ยวโหขาดไปอันหนึ่งเลย <laughs> เสียดายเฉยๆเสียเสียดายเฉยมาจากไหนเสียดายจะจัดดีครับคุณคุณนี่พูดอะไรก็ไม่เคยชัดเลยนะคุณเดี๋ยวอย่าไปตีลงข้าวนะครับคุณครับเดี๋ยว คุณผู้ชม เดี๋ยวมันเป็นน้ำเหมือนเดิมเหรอครับทุกคนผมต้องไปเอา <laughs> โอ้โหต้องตัดอีกแล้วเหนื่อยคุณผู้ชมครับมีเทคนิคไหมครับที่แม่มันเป็นน้ำแข็งครับผมก็ไม่รู้ต้องทำไงนะครับคุณผู้ชมครับโคตรเซ็งเลยเดี๋ยวต้องไปศึกษาอีกทีเดี๋ยวอย่าครับคุณครับโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะตกนงตกน้ำตรงนี้มีธงมีถ้ำนะครับวิวโคตรจะดีที่จริงเราสร้างบ้านบนนี้ได้ครับมองมาก็เป็นบ้าน เอ็ม ซี แต่ผมว่าเนี่ยตรงนี้ผมไม่ชอบเลยคุณผู้ชม <laughs> มันชอบอันเนี้ยครับผมว่าต้องปิดไหมลองอะไรมาปิด <laughs> ต้องเดี๋ยวผมจะเอามาปิดทีหลังแล้วกันนะครับคุณผู้ชมหนึ่งสองสาม นะช่วยกันนับครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องนับหรอกครับขี้เกียจนับครับเหนื่อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวลองปลูกดูครับว่า ผมกลัวมันเป็นพวกฟักทองอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องลองปลูกแยกก่อนนะครับทุกคนนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะ <laughs> ตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมครับโกนเป็นฟักทองกันจัดอันนี้อีกสอง สามครับคุณผู้ชมครับสวยครับแล้วก็ตรงนี้ครับพี่ครับอย่าอย่าพึ่งนะครับคุณครับตรงนี้เลยครับคุณครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับผมว่าน่าจะพอกันได้แค่นี้ <laughs> แล้วมั้งครับคุณผู้ชมครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าถ้ายังไงเดี๋ยวผมว่าผมจะเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินไปดูหาพี่หมาแป๊บนึงไม่เอาไม่อย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขออนุญาตหมาสักตัวทุกคนขอหมาสักตัวหนึ่งครับก่อนจะตัดคลิปนะครับทุกคนครับ มีกระดูกตั้งสิบสี่อันมีอย่างเยอะนะครับพี่ <laughs> มีเยอะจะจัดไม่รู้ไปฟาร์มมาจากไหนโอ้โหตายวันนี้ตายสามสี่รอบเวลเก้าเหมือนเดิมไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมครับพี่หมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งตกดิครับคุณครับพี่หมามานี่เลยครับพี่หมาครับ เอานี่ไปกินครับเอานี่ไปนี่สวยครับตัวนี้ครับตัวท้ายเอานี่ไปกินครับนี่นี่นี่สวยครับตามมาครับคุณครับตามกันมาตามมาสิครับพี่ครับจะอยู่เลยตรงนู้นบ้านคุณอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวมานี่เร็วมานี่ด่วนๆครับคุณครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงหมาไว้หน้าบ้านครับต้องเราต้องให้มันผสมพันธุ์กันก่อนครับคุณผู้ชมครับ เลือกคู่กันเลยเดี๋ยวมันผสมพันธุ์กันไม่ได้มาเฝ้าหน้าบ้านก็ได้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมผมว่าน่าจะพอได้แค่นี้มั้งครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับคลิปวันนี้ของผมสนุกกันบ้างครับคุณผู้ชมครับถ้ายังไงต้องขอคนละไลค์คนละแชร์คนละกระดิ่งกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของผมจนจบกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรจะทำอะไรนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ